มาเชียงใหม่เมื่อไหร่เจ๊ตอนนี้อยู่เชียงใหม่แล้วค่ะแอร์พอร์ตชั้นหนึ่งออกมาค่ะนอนอยู่บ้านก็ออกมา ตอนนี้อยู่ใส่อยู่เชียงใหม่เลยบอกอยู่เชียงใหม่เลยบอกอันเวลากูมาเลยแหมบ่ไก่บ่ไก่กับบ่ย่างสะเดิดสะเดิดออกมาเวลาแต่ถามอยู่หันล่ะถามซิกงิกถามซิกงอกถามสอกหลอกแตกแหลก ถามอยู่หันล่ะ ใช่ไหมใช่ไหมเออเขาบอกว่าเขาไม่ให้ใช้ไมค์แต่เสียงเราดังกว่าไมค์ เลิศ เออ แม่บ่มามองหันบ่มามองนี่บ่เชียงใหม่ยังสิแม่เออถามอยู่หันล่ะเกิดมาถามหาอีหยังแน่ถามส่งหลอกถามแสกแหลก ทำรอย ถึงวันที่เท่าไหร่คะหนูอยู่ลำพูน7 ถึง 20เขียนบินได้เลยค่ะน้ำปลาร้ามีโปรค่ะตอนนี้นะคะ
ไอโย
ใครหยอก
80ครับผม
เขียนบินได้เลยค่ะรีบเขียนรีบวางนะคะ วางความให้
แล้วเผ็ดน้อยพริกหวานครับ
เด็กเราไปไหนหมดเนี่ยเจนเด็กเราไปไหนหมดอี้ไปไหน ฮะ อี้ไปไหนอี้ไปไหน ฮะ แต่ละคนอยู่ดิ มันต้องขายของไงแต่ละคนอีโจก็บอกว่าพอนะไม่ต้องมาไม่ต้องรอ กินเท่าไหร่เอามาก่อนเลย ฮะ กูหลับเหนื่อยเวลามาเห็นงานขาย แต่ไปออกไปกรอบ เลยค่ะเลิศเลิศค่ะเลิศเลิศค่ะ น้ำปลาร้ามีโปรนะคะซื้อ6 ขวดแถม1 ขวดค่ะ เอาเวลาเห็นเจ๊ด่าแล้วมันสะใจอะไรวะ เอาเวลาคืออะไรวะ
เวลาเห็นเจ๊ด่าหรือเปล่าเออ
ด่าใคร กูไม่เคยด่า กูด่าใครเจ๊ ฮะ no
เอาลูกค้ามาแล้ว
กูจะด่าตอนมันมีเมียไม่บอกกูนี่แหละ กูบอกมันเสมอเลยค่ะ หาเมียนะคะไม่ได้หาแม่ แม่เนี่ยมีแล้ว พอหาเมียมาเป็นแม่อีกพักก่อนลูกค้าอยู่เฉยๆค่ะเอากี่ขวดบอกได้เลย ไม่คือหนูไม่ได้จับเนี่ยมันจะคว่ำ
ตำไทยหนึ่งครับ
เขียนบินได้เลย
ไทยยอ
3 ขวดเลยค่ะเอาให้ลูกค้าหน่อย3 ขวดขายของก่อนเร็ว3 ขวดค่ะได้เลย
ปลาร้า3 ขวดครับ
ขอบคุณค่ะ
ต่อด้วยปลาร้าเผ็ดน้อย
เมื่อวานไปไม่เจอเจ้มาใหม่วันนี้ฉันไม่ให้เขาฉันไปเข้าห้องน้ำบ้างไม่เจอนิดๆหน่อย
ได้เลยครับ แจ้งสลิปได้เลยนะครับพี่ อันนี้ นี้ด้วยนะครับ
พี่เจน ลูกค้าดูสลิป
ตำไทย ปลาร้ายอเผ็ด มาใหม่ค่ะ